สวัสดีครับผม วันนี้ เมื่อวานไปตีผึ้งกับพี่พานมังกรมาครับผม เลยวันนี้มาหามิมนะครับผม มาเจอ หนึ่งรังแฟนเจอนะครับผมแต่เอาควันลนไปแล้วนะครับ มากัน3คนเหมือนเดิมนะครับอนุเจ้าตัวเล็กครับผม หนู หมอ
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวไปดูมิมกันครับผม ยังใหญ่ครับผม หัวน้ำสวยด้วยครับผม นู่นครับผมมิม ไปดูกันใกล้ๆครับผม แป๊บครับคลองชันขอลงแป๊บครับผม น้ำใหญ่เลยครับผม บอกเอฟเลย สวยด้วยครับผม อันนี้แฟนผมเอาควันลนไว้ก่อนแล้วนะครับ เนี่ยครับผม ไปเดี๋ยวขอตัดครับผม มีคนหาตามตูดมาด้วย ไปครับ สวยงามครับ น้ำฉ่ำรังก็ ถอดๆนะครับผมนี่รอย รังติดดินอย่างที่ผมว่านะครับผมหามิมตามชายคลองไปดุเหมือนกันครับผมต่อยผมไปสองสามแม่เลย ไปครับผม เดินหาตามคลองนะครับผมลงมาข้างล่างเลยนะครับ คลิปทุกคลิปผม
กินโออิชิ
พูดบอกว่าหาในคลองนะครับผมก็มาเจอสองรัง อันนี้เจ้าตัวเล็กเจอนู่นครับผมอยู่ข้างในนู่น แล้วก็ พุ่มนู้นครับผมนู่นเห็นนู่น นะครับเป็นพุ่มก้างปลามิ้มชอบอยู่ครับผม ไปเดี๋ยวขอตีรังนี้ก่อนครับ ออกมาแล้วครับผม
สวยงาม
อันนี้ของเจ้าตัวเล็กเจอนะครับผมสวยจริงๆครับผมสุดยอด
ตุ๊กแก
ไปเดี๋ยวไปดูรังที่สองนะครับผม
ยันหนูขึ้นไปให้แม่เลยนะพ่อ
เอาขึ้นไปเลย ไปดูรังของผมครับผม
โอ้ขึ้นไปทางมีมทำไมล่ะแม่
ไปดูครับ
มีมหลังใหญ่ของเขาอยู่
ของผมจะใหญ่กว่าหน่อยครับผม ขั้นแรกเราก็เป่าควันใส่ก่อนนู่นครับมิม
โอ้ย นี่แล้วเนี่ย ตรงนี้เจอดีกว่า นี่หนูเจอสวยนะ
โอ้เป่าใส่กล้อง
ไม่โยนเลยมาโยน
พอมัน ตื่นแล้วเราก็ลุยเข้าไปนะครับ โอ้ของผมจะอ่อนกว่าของเจ้าตัวเล็กแต่น้ำนี่ใสเห็นเลยครับผม เนี่ยครับผมมี นะครับจะอ่อนกว่าของเจ้าตัวเล็กนะครับผม อาจจะมีตัวอ่อนมั่งแล้วนะครับ ก็ต้องขอครับผม ขาวๆลูกค้าเขาชอบครับผม ถ้าอย่างรังเหลืองก็แก่
ยัง
ไม่ค่อยกินกัน บางคนก็ชอบไปปิ้ง เราก็ไม่รู้จะเอาใจยังไง
โอ้ลังเท่ากันใช่ไหมพ่อ
นะครับผม ไปผมขอตีก่อนครับ
ลังเท่ากัน
อย่างที่ผมว่าเลยตัวอ่อนตรงกลางนะครับผมใส่นิดๆแต่น้ำนี่ สุดยอดนะครับ แจ่ม สวยนะครับผมไปหาใหม่ครับ เจ้าตัวเล็กเจออีกแล้วครับผม
ใหญ่จริงอันนี้ใหญ่จริง
ไหนใหญ่ขนาดไหน ฮะขนาดนั้นจริงอะ
ใช่ใช่ใช่
บ้าทีมิมหรือพึ่ง
นี่สิ
<laughs> ไหน
มันเป๊ะเลยไอ้ตรงเนี้ย
ไหนอะอูใหญ่จริงครับผมเบลเลอร์เลยครับผม นี่ครับ
อย่างเราต้องหาชายของ
โอ้โห เนี่ยคลิปทุกคลิปผมบอกแล้วไงหามิมหาตามชายคลองถ้ามีพุ่มแบบเนี้ยนะครับผม
เยอะ
ยังไงก็มีเยอะครับผม ไปขอลุยครับผม ใหญ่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 จริงอย่างที่เจ้าตัวเล็กบอกไปครับ ขอลุย อ๋อทำเลยครับผม
แตกเลย
ขอนิดเดียว แล้วก็ลังไม่เอาครับผม ไป ให้แม่มึงใส่ถุง ไปครับผม
นี่
ไปหิ้วไปให้แม่หนู
คมกิ๊บ
พอดีผมเดินอยู่ในคลองนะครับผม <laughs> มันเป็นน้ำเป็นท่อนๆท่อนๆไปมันเดินลำบากครับผมฝั่งนี้ก็เลยเดินดูไม่ทั่วนะครับผม แต่ทีนี้ แฟนผมเขาขว้างก้อนดินไป บอกตัวแตกขึ้นมาผมเลยเดินย้อนกลับมานะครับผมเดินอยู่นู่นแหละรถอยู่นู่นนะครับผม แล้วก็เดินย้อนกลับมาก็บอกตัวแตกนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกัน ใหญ่หรือเล็ก นะครับ
ไม่รู้ว่าโดนหลังมันก็ไม่รู้นะ
ไปครับผม
โดนดิ โดนคอน
มันไม่โดนคอ
มา
เวลานั่นให้ขีดเป็นฝอยๆก่อน
ก็เนี่ยที่ก็เนี่ย
นั่นๆๆตรงลง
ติดละ อ๋อเนี่ยนะเนี่ยครับผม ตัวมันแตกขึ้นมาเห็นเลยนะครับแฟนเขาก้อนดินขว้าง
เห็นรังแล้วด้วย
เหมือนรุ่นนั้นนะครับผม เนี่ยเราไม่เห็นก็ต้องใช้ก้อนดินขว้างเงี้ยเนาะตัวเข้าตัวออกไม่เห็นก็ต้องใช้ก้อนดินขว้างว่ามันมีไหม
เราต้องจ้างก้อนดิน
นะครับผมแต่ผมเดินอยู่ในคลองด้วยนะครับ
มองไม่เห็นหรอก
ไปดูกันรังเล็กหรือใหญ่
ใหญ่
นะครับ
มันขึ้นมาเยอะตัวเลย
เอาควันน้ำก่อนครับผมเดี๋ยวตัวที่แตกมันจะมาล่อเขา เราเข้านะครับ ยังไม่เห็นรังครับผม
นี่อยู่นี่แหละ
อยู่ก็ตีนเลยนะ
นี่
ไอตัวเล็กเห็นแล้ว
ใหญ่หัวน้ำมาใหญ่
อ๋อ นู่นครับผม
ผมอุ้ย
ต่อยเงี้ย
ไม่ได้ต่อยเฉียดหน้าดิ
ใส่หน้ากาก
เพราะมันคือ
ใหญ่นะครับผม
ควันเปล่า
เต็มแผ่น ไม่ใช่มิ้มใหญ่นะคอนนะใหญ่บุกเอฟเลยนะครับผม แล้วก็มิ้มก็เต็มแผ่นหัวน้ำโหนกนะครับ ไปเดี๋ยวขอตัดครับผมอยู่ในหลืบเลย ในหลืบก็ไม่มีใครรู้จักมั้ง อยู่ในอุโมงค์ครับผม คำไม่คว้างก็ไม่เห็นอีกไปครับผมขอตีก่อนครับ คอนเบลเลอร์เลย
กว่านู่น
หัวน้ำใส่แนวเลยครับผมนี่ครับเหลืองอลามนะครับผมแล้วก็ตัวอ่อนเต็มรังนี้สวยครับผม แล้วดูคอน
ทำไมต้องไปหนี
จะไหวไหม <laughs> คอนใหญ่แต่มันเป็นไม้สดตัดง่ายครับผมไปขอตัดครับผม อ่ะตัดเสร็จแล้วครับผมสวยงามนะครับผมเต็มแผ่นพอดีนะครับเราดูน้ำครับผม เนี่ยถ้าเป็นไม้แห้งผมตายแน่นอนนะครับนี่มันเป็นไม้สดซะ
มาพ่อ
มันก็ไม่เท่าไหร่
มา
อ่ะไปครับผมไปหาใหม่ครับผม
แม่รับนะ
ไปครับ ในคลองลง เดินไม่ได้แล้วครับผมมีน้ำนะครับ เลยขึ้นมาข้างบนนะครับผม มาเจอรังไม่ใช่เล็กครับผมอยู่ว่า ถนนคอนกรีตแล้วเขาปลูกยูคา อันเล็กๆไว้เนี่ยครับผมใหญ่นะครับผม ไม่ใช่เล็กเลยครับผมนี่รังนี้ นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับผม ป่าบังหน่อยครับผม ครับ เนี่ยครับดำๆเนี่ยครับผม ไปถึงนู่นครับตัวยุยยุย นะครับเนี่ยแล้วก็กว้างมานี่นะครับจะมองอาจจะมองไม่ชัดหน่อยปะเดี๋ยวตีออกมาให้ดูครับผม ไปครับสั่นหน่อย หิวน้ำด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูความใหญ่นะครับแล้วก็หัวน้ำ ว่าสวยแค่ไหนนะครับผม กล้องอาจจะมัวหน่อยครับผม เนี่ยครับผม หัวน้ำ โลกว่านะครับแล้วก็ยาวลงไปถึงล่างนู่นเลยครับรัง เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวกล้องมันมืดนะครับผม เนี่ยครับผม ใหญ่จริงๆนะครับ ไม่ใช่เล็ก นะครับผม ก็ทรงนี้ก็ อยู่มานานแล้วเนาะ เดี๋ยว มีตัวกลางป่ะอุ้ยต่อยครับผม ไปแย่มัน ลาเป่าควันใส่โดนกล้องอย่าว่ากันนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง เอา นิ้วแย่ดูว่ามีตัวอ่อนตรงกลางไหม นะครับผม มีสรุปว่ามีครับผม ไปรังนี้ผมขอหมดครับผมอย่าว่ากันนะครับไปครับเดี๋ยวมีแฟนขว้างก้อนดินไปเจออีกหนึ่งรังนะครับผมไม่รู้ว่า ใหญ่หรือเปล่านะครับ โอ้จะตัดให้ดูก็ตัดไม่ได้เนาะถือกล้องอยู่ไปครับผมขอตัดครับ ออกไปแล้วรังใหญ่ นี่ครับผม โอ้น้ำโล4 โล 5สมังมันใหญ่เหลือเกินนะครับ ใหญ่กว่าขวดโพลาริสนะครับผมใหญ่ด้วยสวยด้วยนะครับ แล้วต่อยผมหลายแม่เลยนะครับดุ ไปเดี๋ยวไปดูอีกรังครับผม แฟนที่ขว้างเมื่อกี้นะครับผมที่บอกตัวแตกขึ้นมาไม่ได้ถ่ายลงไปดูมันอยู่ข้างในถ่ายยากครับผมแต่เอาออกมาแล้วครับผมสวยอีกแล้ว นะครับนี่ครับผม ตัวอ่อนเต็มรังนะครับ รอบสอง สวยงาม ไปครับผมคลิปนี้จบแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามนะครับผมฝาก Subscribe นะครับ ไปครับสวัสดีครับ
กระดิ่ง สวัสดีครับ
มือเดียวอีกแล้วว่ายอะ
ก็นี่ไงติดกันไกล
ละสิครับ